สบายดีพ่อแม่พีน่น้องมื่อนี้เขาก็มาต่อเลยอ,อยู่ทีวัดดวงเห็นนะวัดป่าตอนนี้เขาก็กําลังมาบูซาเอาคันหมักเบงไปไหวไปไหวทุกนะคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบ่งว่าเราไปไหวผาหยังเนะ่เนาะป่ะอันนี้เขากําลังมาเกียมเอาผาเอ้ยเอาคันอยู่นอทุนป่ะนี่เขาก็ได้เลยทุกคนกคน,นี่ เพืนใกล้ชอนแสงสวัดเกศจะมาจอยอดสาวกบขุน์เป็นเงินอยู่ชาท่านกีเขาจะให้เบิ่งทางขึ้นไปเนาะเพราะว่าคนลายนั่งจอเขาก็ได้ดอกไม้บูชาอยอดสาน้าแน่งเงิน้าท่านกีเราราขาพ่อแก้วพ้อถ่เยอะกันเลยเยอะบ้าบ้ยไ้เด็กคนสวยมากับอ้เ่ะจะได้เรียกนไ สบายดีเราสิทธินี้เหรอบอสสบายดีคุณโดนัะปอหู้ดำเนะนงานไงปอหากเคยมาเนาะได้ยินแต่สื่อหากเดมาเป็นเทือยทำอิตมีนะมาจากบ้าน คุณกะชิวาหลายเติมใส่ค่ะผุ้ทะหุออันนี้ได้สักอืมเนาะมีสองถุงสามสามมืดเนาะเป็นบรรยากาศมืดขึมบนจีนปูนปุดชวน เาไปไหว้เลย,ยไปเด้อไปเด้อปล่คือแบบวิวงามเีนะทุกคนไปไปนี่นะทุกคนมาห้ากกต้ตง สีเหลืองมาไหวยอยู่บองมาทวิตนะหมอพญานาสีสีขาวจะไปไหวพระพุทโธงนอนแล้วก็สีแดงไปไหวทวิตสุวรรณาะไหวแล้อันนี้คือเป็นเทียนสีแดง สวยงามค่ะมีน้องอ่ะมีน้องก็เดินกวางเดินกว่า พได้บใหญ่คงกพลังคนประเทนะพัดนนถ่ามันก็เซวเผมนี่ไปถานน Ấy, chìm, kén bò này cũng thử lại ขาไหวอันนั้นแลวเนาะพูนสวนีหนักเยขาก็จะมาโตไหวพระพุทธวิชนะก็องค์ มาจุดที <Rabbi> <c oughs> <von Diamond> uh ่นคนลุกอันนี้ปวดหัวอันนี้คนลุกเป็นอะไรนะอันนี้เอาไปสุว จะพาหยางไปกี่ตมน้วเอันนี้เป็นถ่วัะเปีวันเกิดเปียกเนาะสุ่มเย็นแฮ 干吗？ พออกันเลยังมาแม่แม่พี่ี่ อาอถูกมาจันกันก็เจ้าเอิ่นอย่างาะวันเกิดเนะขอพรมีขนเนขียนใส่ในสีวันเกิดขอาฮาเลยอะไปผูกกันอ่ดูเขียนวันเดือนปีเกิดอย่าอันนะี้ไม่ได้เขียนด้วยกัน ฝนกระตกแล้วจ้บบาตอนนี้เขาก็ไหวอ่าอาวิศวันแล้วนะคนเขาขอวอนแล้วเขาก็จะมาเบิ่งตอนนี้กับฝนตกคู้ไหมพี่น้องฝนตกเนะฝนตกฝอยๆบรรยากาศนะให้เบิ่งคน ม่เหนเกลือมีจะเป็นเทปุจาวุแน้วก็แม่นี่น้องคือแบบอ๋อฝนตกลวฝนตกแล้วทีน,น่สาวโสดสาว,สาวงามมาถ่ายนีคนกำลังมากำลังมากำลังมือซ้ำกันถ่ายรูปให้น่าจ้าสวยงาม กับไปทางมอนจอดรถปุ๊บนต๊นะนัทายหุกกับบองงามกลับขึ้นไปบนจอดรถอีกเชนึงน,นะ คือเด้คือแม่นะที่เด้กชามแก้ว,กกกวปวดตกแล้วพี่ะเะอะครัจะขึ้นไปบอลจอดรถก่อนแล้วก็เข้าไปอีกบอลหนึ่งนะอันนี้จะเป็นทางมา อันนะั้นทางเขาเนะคูณทางเขา้าพีแล้วก็มาจอดรถอยู่ในจออยู่ในฝนตกแล้วทุกคนแล้วก็นีเขาบอกวา่าเขามีห่านขายนะทุกคนเขามาครัง้งแรกนะเขาบมโหนิดมีห่านหนึ่งนะอันนะั้นห้องน้ำนะทุกคนผู้กขายยังได้นในห่านนี้นะฝนตกทุกคนเออเปียกเปื้อนเลยขายของกินอยู่อะอยากกินข้าวบปะง,งั้ แมวแมวนียนงามเลยแมวป่าขายโอ้ขายแต่พวกนั้นน้องนอเบิ่ไอแชมเลญโอ้มีมีมีน้ำหอมหมอนน้ำหอมจับแมวจับได้หรอกจริงครบเลย ซื้อมาแล้วนะซื้อลำยองอ็สีเป็นตัะเฮเน่ยสีเมียวจะเองปะเมียววัดเมีมาวัดจะได้ปราบแล้วจะนลกแมววัดมาวัดนั่นหลักแมววัดเอาเบ่อน้ามีอะไร้าเนี่ยโอู้ใครจะเป็นสีแล้วก็มีมีจะมีกล่องนะลวกแบบลวกที่นี่เลยกินปะ มันกินก็กินน่ะโซงสาวนี่กางน้านี่กินล si <athletes> ูกลูกพร้อมกันนะลูกดังอันนี้กระเจ้ากระเจ้าสาวแล้วฝืดปะ ได้ทางนี 1, ้ก็ได <ERE? S 2> <aling. S 1> ้เป <squirrel s. S 1> ็นร <c oughs> ูปทางนั่นวะรูปวีตน่าฮู่่บ้างผู้ชาซีได้หัวบ้าไปมา ลูกคอกันแย่ก,กันลูกมันบางคนกับบงนะังเนาะบางคนกับดงนะังเนาะลูกคอกี่จะจั๊กปินนะเนี่ยคนนี้บุญบ่ย่านว่ายจะลูกบัวแงเลยนเบื้องทางอันทางหลังเนาะนี่นะเป็นทางหลัง <c oughs> เดี๋ยวลังสิลูก,กนิน gần leo gần leo Giặc luộc đi, này Thảo luộc kìa. Tộp. nát nát luộc. โค <ś led> อะไรเด้โ <ś led> บโบดังนะดังยึงวึงๆเงีนน้ค่อยๆค่เด้อโบดังนะโสงสาวคันมันสิน,นียว โ oh, อ้มีเววได้มีเววมืบว่าน้ำเงียบเลยเงียบเลยมาํำกันสีคนบัวดังจ้าคนไม่แต่คนบุญคนบุญหลายลูกคองบัวดังนะเส้อเลย บดังกลยมานมานนีเดียวเพาออันนี้คุณโตคิวกำลังอานอันนั้นอันนั้นพืนถาเจิมคือแกลมแซ่บตเจไม่ใช่แกล้มขติมกะแมล่ะบ้านเคืนแกลมนี่

่เนเมีคนขายเลยเดินขายกระแมบ้านเอิญกระแมอันนี้คือกระลมกระแรมค่ะ,กะแ,แกะนี่ค่ะ หวานมากอุ้ยไม่กินแายมาโลดสิพัอ้นี่เอาเงไปกูด็อไม่ไ้คิปงามไม่ได้รู้เลยกุณมาเก่งมเก่งเอาเงินไปกูยืม คนตกแล้วคนนี้เนี่เออคุณเตียงจะเหเรามีบนยูวัดนี้ก็หากะเริ่มส้างมาไวแล้วกันสั่งแล้วส้างมันยังเแลอขาในมีบอลจาะรถเตงเป็นสีตรงเาเปีหัวได้เป่าหรือปทานเป็นทางดงฝนตกแล้วฝนตกเงและหัชิ้ยเนะคนอีกคนอ่ะเตียเกือบหัก เตียงหลันมื่กินมาตูกมานหลันกุบเลยนะเอ็นเนียมันมันหลันลงกลางอีก้วได้พึ่งกอนไงหลุดไหลน่งลายต้นบดมาตุกตอนนีสองตูก มาวันนี้เราก็จะขอตัวกลับก่อนนะคม่พี่น้องท่านี้จิงกะโคกาวคำว่าสวัสดีบ๊ายบายขอตัวก่อนเลยขอเจลิาที่สัมมาหัสปะทุ